สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่าวแกะมาขายของให้พี่น้อง เพิ่นตัดข้าวอยู่กลางท่งเนาะ ทางหางฮีเนาะ หางฮี ฮีธาตุเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เอาซอยจุชุดหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ เนี่ยจัดให้เนาะ เพิ่นตัดข้าวสามัคคีกันพี่น้อง เนี่ย ซอยกันตัดพี่น้องเนาะ ตัดของผู้นี้แล้ว มื้ออื่นก็ตัดของผู้ใหม่ไปเลยเนาะ หากันพี่น้อง สามัคคีกันพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่คือทางบ้านอื่นเด้นะ ทางเมืองดอนฮีก็ซอยได้กันเนาะ มันก็ตัดข้าวแม่นบ่ นี่เด้ แล้วเบิดแล้วพี่น้อง เหลือน้อยเดียวพี่น้องเนาะ เพิ่นสิแล้วเบิดแล้วเด้ นี่เพิ่นก็ตัดแล้วเพิ่นก็หอบเนาะ นี่เด้ หอบเข้ามาพี่น้อง นี่ หอบข้าวเนาะ ตัดแล้วก็หอบ หอบแล้วก็ขนไปกองไว้แล้วก็ปั่นเนาะ นี่เด้ นี่ทางสุด หางฮีสุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ บ่าวแกะก็มาขายของให้เพิ่นเนาะ ขายของ ขายขนม ขนม กะหลอกกะแลม ขายเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้ พริก หมากพาย หมากกอก มะเขือเนาะ นี่เด้ ยังถือว่าบางกว่าหลายเติบเนาะ ไปบ่ทันฮอดไสเด้พี่น้อง กำลังลงมาหางฮีเนาะ นี่เด้ เพิ่นใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เอา ก็บ่มีหลายพี่น้อง ก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแกะเนาะ ถึงจะบ่ค่อยได้ลงคลิปก็คิดฮอดเนาะ ทั้ง FC ทั้งฝั่งไทยนำเนาะ แล้วก็ฝั่งลาวเนาะ หลายๆคนก็ให้กำลังใจบ่าวแกะเนาะ ทุกอาชีพมีค่าเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ไสก็ซ่างเนาะ เฮาเฮ็ดเฮาหาพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณครับ